หมอลำดังแถลงการขออยู่เคียงข้างประชาชน จากสภาพการในปัจจุบันของประชาชนคนไทยที่กำลังประสบปัญหากับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ทำให้บุคคลในวงการต่างๆออกมาเรียกร้องผ่านสื่อโซเชียลเรียกร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบต่อชีวิตประชาชนโดยเร็วที่สุด ซึ่งหมอลำดังอย่างคณะระเบียบวาทศิลป์ก็ได้ออกแถลงการประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจเรียกร้องให้รัฐบาลจัดหาวัคซีนให้โดยเร็วที่สุดโดยมีข้อความว่าทีมงานระเบียบวาทศิลป์ได้ตระหนักถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในการจัดการเรื่องโควิด สิบเก้า ตั้งแต่แรกเริ่ม แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งสถานการณ์จะดีขึ้น ซึ่งเป็นความคิดที่ผิด ทางเราได้ละอายใจและเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ละเลยการเป็นกระบอกเสียงจนเกิดความสูญเสียแก่ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ ทีมงานระเบียบวาทศิลป์จึงขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงเรียกร้องให้ หนึ่ง จัดหาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ และฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนโดยเร็วที่สุด สอง เยียวยาประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการบริหารที่ไร้ความรับผิดชอบของรัฐบาล เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ คณะผู้บริหารและทีมงานระเบียบวาทศิลป์หลังจากแถลงการนี้ได้เผยแพร่ออกไปทางหน้าแฟนเพจระเบียบวาทศิลป์ได้มีเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่แชร์และคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ซึ่งวงระเบียบวาทศิลป์นั้นไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวในวงการลูกทุ่งหรือวงการเพลงพื้นบ้านที่ออกมาแสดงจุดยืนทางการเมืองและเรียกร้องสิทธิต่างๆเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับสิ่งที่ควรจะได้รับอีกทั้งยังมีศิลปินหลายท่านที่ออกมาแสดงจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน อาทิเช่น นุกธนดล เบียร์พร้อมพงษ์ ก้องห้วยไร่ ลำเพลินวงศกร ปีชาปัดภัย เบิ้ลปทุมราช เป็นต้น ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ต่างแสดงจุดยืนและแสดงความคิดเห็นด้วยเหตุด้วยผล อาชีพศิลปินมักจะถูกจับจ้องจากผู้มีอำนาจที่สูงกว่าอยู่เสมอ เพราะหลายๆคนที่เชื่อว่าศิลปินที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ การที่ศิลปินเหล่านี้ออกมาเรียกร้องแน่นอนว่าได้เพิ่มความไม่มั่นคงให้กับอาชีพของเขาเหล่านั้น เพราะในอีกมุมหนึ่งศิลปินเป็นอาชีพที่ถูกจับจ้องและเข้าถึงได้ง่าย แต่ถ้าศิลปินเหล่านี้ไม่ออกมาพูดในสิ่งที่ประชาชนกำลังประสบจริงๆ ในวินาทีแห่งความแร้นแค้นไร้ความสิ้นหวัง ประชาชนทั่วไปกำลังถอยหลังชนฝา การที่ศิลปินที่ตนติดตามออกมาเรียกร้องในสิ่งที่ตรงใจ ก็เหมือนน้ำชโลมจิตใจให้ได้พอมีหวังอยู่บ้าง ข่าวปณีขอเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกท่านที่แสดงจุดยืนของตัวเอง ด้วยเดิมพันที่สูง ข่าวปณีขอเป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกท่านอยู่รอดปลอดภัย ไม่โดนกลั่นแกล้งในชีวิตนะครับ ข่าวนี้ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปณีก็ได้ แต่ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสนับสนุนผลงานของศิลปินที่ท่านติดตามก็พอแล้ว ในวันนี้สวัสดีครับ